ครับก็มาพบกันอีกครั้งครับสำหรับคลิปพระเครื่องครับพระดินกินผงครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะนำ รูปหล่อ หลวงพ่อเงินครับบางคลานครับพิมพ์นิยมครับมาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นสี่ชายนะครับพิมพ์นิยมนะครับ ก็ ยังไม่ได้ล้างผิวนะครับ ก็คิดว่าจะล้างเช่นกันครับแต่ยังไม่ได้ล้างนะครับ ก็จะล้างเช่นกันครับกับ น้ำส้มสายชู 5% นะครับ จริงๆแล้วต้องล้างกับน้ำอันนี้ก็ได้นะครับ เป็นร้อยนะครับ ว่าแล้วเดี๋ยวลองล้างเลยดีกว่านะครับ องค์นี้นะครับก็เคยลงไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะลงให้ชมกันอีกครั้งนะครับ มันจะล้างผิวนะครับจะล้างผิวนะครับ จะล้างดีไม่ล้างดีนะครับ ไว้โอกาสหน้านะครับค่อยมาล้างผิวให้ชมกันนะครับ ครับ ก็ เรายังมีอีกหลายองค์นะครับที่จะมาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ มีทั้ง พิมพ์ขี้ตาด้วยนะครับ ว่าอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับสำหรับ มันชัดหรือไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ